เหลี่ยมรักกับดักหัวใจ บทที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อมั่นใจว่าจูเลี่ยหมิงจากไปแล้วจริงๆ จูหมิงเหยียนจึงนั่งรถม้าออกไปจากคฤหาสน์ตระกูลโหล เสียนชิงเย่มองใบหน้าเครียดขรึมของเซียนเหวิน จึงพยายามชวนเขาสนทนาเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศ กระทั่งโหลฟางอีกลับเข้าไปยังเรือนด้านหลังกับแม่นมซู นางจึงเอ่ยถามเขาด้วยความกังวล มีข่าวคืบหน้าบ้างหรือยังเจ้าคะ เสียนชิงเย่เอ่ยถามด้วยความสงสัย เพราะเห็นว่าอย่างไรเสีย เสียนชิงเย่ก็เป็นตัวแทนของโหลตงอี้ ดังนั้นเสียนเหวินจึงเล่าเรื่องที่เขารับรู้มาคร่าวๆให้นางฟัง การบุกเข้าค้นคฤหาสน์ตระกูลโหล แน่นอนแล้วว่าเป้าหมายคืออีเอ๋อ เพราะนอกจากเรือนของนางแล้ว ผู้ที่บุกเข้ามาหาได้สนใจส่วนอื่นไม่ สวรรค์ โชคดีเหลือเกินที่นางอยู่กับเราในคืนนั้น ใช่ แล้วเช่นนี้ทางการจะทำเช่นใดต่อเจ้าคะ ปล่อยให้พวกหัวหน้าราชองครักษ์รับผิดชอบเรื่องนี้ไปเถิด เรื่องนี้เราก้าวก่ายมากไม่ได้ มีหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวพัน เสียนเหวินบ่ายเบี่ยง ก่อนสบตากับเสียนชิงเย่ นางมองออกว่าเรื่องนี้เขาพูดมากไม่ได้ จึงไม่ได้คาดคั้นต่อ เมื่อหลงฟางอีกลับออกมา เสียนเหวินจึงส่งพวกนางขึ้นรถม้าไปยังร้านเครื่องประดับตระกูลโหล โดยมีต้าซื่อคอยคุ้มกันความปลอดภัย ล่วงเข้าสู่ยามเซิน โหลฟางอี้ที่เหน็ดเหนื่อยจึงเข้าไปพักผ่อนยังห้องด้านหลัง ทำให้เสียนชิงเย่ได้มีเวลาออกมาศึกษาและตรวจสอบบัญชีรวมไปถึงรายละเอียดของสิ่งที่นางสามารถแบ่งเบาหลงจูเกาได้ ยามนี้ภายในห้องทำงานกว้างขวางของประมุขโหลจึงมีเพียงหญิงสาวที่ใบหน้าคร่ำเคร่งอยู่กับสมุดบัญชีกองโต สมาธิที่กำลังจดจ่อกับเรื่องตรงหน้าทำให้นางไม่ได้รับรู้เลยว่ามีเงาร่างหนึ่งค่อยๆแทรกตัวผ่านประตูเข้ามา คนผู้นั้นแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีเทาของคนงานในร้านเครื่องประดับตระกูลโหล แต่ใบหน้าที่หล่อเหลาและดวงตาคมดุดันไม่อาจซุกซ่อนความเปล่งประกายเด็ดขาดเอาไว้ได้ ในยามนี้ผู้มาใหม่กำลังจดจ้องหญิงสาวประหนึ่งราชสีห์จ้องตะครุบเหยื่อกว่าที่นางจะรู้ตัวว่าไม่ได้อยู่ภายในห้องเพียงลำพัง ท่อนแขนแข็งแรงก็โอบรัดเข้าที่บั้นเอวรั้งให้นางตัวลอยจากเก้าอี้ เสียนชิงเย่หวีดร้องออกมาแต่ฝ่ามือใหญ่กลับปิดปากนางเอาไว้ เสียงกระซิบและกลิ่นอายคุ้นเคยของเปลือกสนผสมถ่านเซียงทำให้นางเบิกตากว้างและหยุดดิ้นรนไปชั่วขณะ เย่เอ๋อ เป็นข้าเอง ท่าน นางถูกเขาโอบกอด ก่อนจะวางร่างเล็กลงบนตักของตัวเอง ซึ่งนั่งแทนที่เก้าอี้ตัวเดียวกันกับที่นางนั่งเมื่อครู่ เพิ่งพบเมื่อเช้า ยายคิดถึงเจ้าเพียงนี้ จมูกโด่ง แนบชิดเข้ากับลำคอขาวผ่อง สูดกลิ่นอายที่ทำให้เขารู้สึกทั้งสงบ และปั่นป่วนไปพร้อมๆกัน หญิงสาวนั่งตัวแข็งทื่อกับสัมผัสแนบชิดนั้น แต่คำถามมากมายที่ลอยวนทำให้นางตื่นตะลึงมากกว่า เหตุใดท่านจึงอยู่ที่นี่ เรื่องที่กรมอาญาเล่า แล้วท่านถูกปล่อยตัวออกมาแล้วหรือ มองการแต่งกายของเขาแล้ว นางรู้สึกสังหรณ์ใจอย่างไรชอบกล ประมุขตระกูลโหลยังคงรั้งอยู่ในคุกของกรมอาญา ข้าไม่เคยออกมา ทั้งยังไม่เคยพบเจ้าที่นี่ ตอนนี้ ในยามที่พูด เขาประทับริมฝีปากลงไปยังแก้มนวลก่อนผ่าออก เพราะหากเขายังแตะต้องนาง ความเป็นไปได้ที่เขาจะยอมแพ้ความต้องการของตัวเอง จนเผลอกลืนกินนาง ทั้งอย่างนี้อาจเกิดขึ้นได้ เขาคิดถึงนางเหลือเกิน ยิ่งในยามที่นึกถึงท่าทีสับสนเสียใจ ราวกับโลกของนางเพิ่งแตกสลาย ในวันที่คิดว่าเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับองค์หญิงจูหมิงเยียน ในหัวใจของเขาก็พลันรู้สึกยินดี จนแทบจะพุ่งออกมาจากกรมอาญา หากมิใช่รู้เรื่องจากเสียนเหวิน เขาไหนเลยจะรู้ว่าที่นางมีท่าทีเช่นนั้น มีสาเหตุมาจากเรื่องอะไร เหตุใดท่านจึงชอบฉวยโอกาส ล่วงเกินเอาเปรียบข้าอยู่เรื่อยเลยนะ นางยกมือขึ้นเช็ดข้างแก้ม ราวกับการกระทำนั้นสามารถลบสัมผัสของเขา แต่ใบหน้าและใบหูกลับแดงซ่านน่ามองอย่างยิ่ง ข้าคิดถึงเจ้ายิ่งนัก เขาแนบหน้าผากลงไปยังหน้าผากของหญิงสาว จมูกโด่งคมสัน ถูไถไปมาที่ปลายจมูกของนาง ดวงตาซึ่งทอประกายบางอย่าง ทำให้หัวใจของนางสั่นไหว หากยังไม่รีบพูด ไม่ช้า คงถึงเวลาที่ต้องพาอีเอ๋อกลับคฤหาสน์แล้ว นั่นสิ แม้จะเห็นด้วย แต่เขายังคงไม่ขยับ ตรงกันข้ามกับรัดท่อนแขนรั้งนางให้แนบชิดเข้าไปยิ่งกว่าเดิม ข้าคงต้องรีบเสียแล้ว หาไม่ คงห้ามใจตัวเองไม่อยู่ เขาเอ่ยออกมาเป็นในด้วยดวงตาพาวระยับ ยังไม่รีบๆพูดออกมาอีก เหตุใดจึงมาที่นี่ นางถลึงตาใส่เขาเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอาย ข้ากำลังช่วยงาน องค์หญิงจูหมิงเหยียน และเซียวเหวยหลิงอยู่ เซียวเหวยหลิง ท่านหมายถึงหัวหน้าราชองครักษ์หรือ ใช่ ทั้งสองสงสัยว่ามีผู้ลอบคบกับชาวหม่านหลัว เพื่อสร้างความวุ่นวายในเทียนเฉา คนผู้นี้ฉลาดหลักแหลมมาก ไม่เพียงไม่เริ่มจากการสร้างสถานการณ์ ความวุ่นวายให้ราชสำนักสงสัย แต่เขากลับเริ่มโดยการเบนความสนใจของผู้คนไปยังเรื่องอื่น ใคร่ครวญในสิ่งที่โหลตงอี้กล่าว หญิงสาวก็ขมวดคิ้วมุ่น โดยเริ่มจากห้าตระกูล เขาโจมตีพวกท่านเพื่อเบนความสนใจของราชสำนักหรือ ฉลาดมาก เช่นนั้น ตัวบัดซบผู้นั้น เออ นางชะงัก แต่โหลตงอี้กลับหัวเราะออกมาในลำคอ ดูเหมือนเจ้าสนิทสนมกับองค์หญิงจูหมิงเหยียนเป็นอย่างดีกระมัง หญิงสาวได้ยินดังนั้น ก็กระแอมออกมาคราหนึ่ง นางมิได้ตั้งใจ เพราะตอนแรกเพียงครุ่นคิดเท่านั้น ไม่คิดว่าจะเผลอโพล่งออกมาเป็นคำพูดจริงๆ คราแรก พวกเราห้าตระกูลยังสงสัยอยู่ว่าเหตุใดปีนี้ฮ่องเต้จึงพระราชทานหยกเพื่อร่วมงานโปรยบุปผา องค์หญิงทรงสืบทราบมาว่าหลี่กงกงเป็นคนที่องค์ชายหกซื้อตัวไว้เป็นคนต้นคิดและกราบทูล ก็ส่งให้คนสืบลึกลงไปอีก และบังเอิญพบว่าชาวหมานหลัวคิดจะใช้การเสกสมรสเพื่อดึงตัวองค์หญิงออกจากกองทัพ จึงทรงใช้แผนซ้อนแผนเพื่อให้เข้าถึงตัวการของเรื่อง กองทัพหรือ ข้าไม่เคยบอกเจ้าหรือว่าองค์หญิงมาจากตระกูลแม่ทัพ โหลตงอี้กล่าวพร้อมกับแสร้งทำเป็นนึก หญิงสาวไหนเลยจะเชื่อ แต่นางไม่ได้อยากรู้เรื่องเหล่านี้ จึงไม่ได้พูดอะไรเพื่อเปิดโปงเขา ช่างเถิด แล้วอย่างไรต่อ คาแรก นางหลอกเซียวเหวยหลิงว่าชอบพอชิงเหวิน จึงอยากจะเข้าร่วมงานโปรยบุปผา ทั้งยังให้ข้าช่วยให้นางได้ใกล้ชิดกับเขา แต่แผนแตกเสียก่อน เพราะในวันนั้นเซียวเหวยหลิงพบว่าองค์หญิงไม่รู้จักชิงเหวินด้วยซ้ำ ทั้งที่เขานั่งอยู่ตรงหน้า เอ่ยจบ ชายหนุ่มก็เม้มปากกั้นยิ้ม เขาไม่อยากคิดถึงเรื่องราวในงานโปรยบุปผาบนหอสุราตระกูลอี่เลยจริงๆ เพราะคิดถึงทีไร เขาเป็นต้องอยากจะระเบิดหัวเราะออกมาอยู่ร่ำไป ในวันนั้นเซียวเหวยหลิงรู้ทั้งรู้ว่าเหลียนชิงเหวินอยู่ด้านหลัง ยังจงใจถามจูหมิงเหยียนเพื่อหยั่งเชิง ไม่คาดว่าจูหมิงเหยียนเองก็ตอบคำถามออกมาอย่างสง่าผ่าเผย และคำตอบนั้นเหลียนชิงเหวินได้ยินทุกคำ องค์หญิง คุณชายเหลียนที่นั่งอยู่ซ้ายมือผู้นั้นใช่หรือไม่ ที่ทรงประสงค์จะกราบทูลให้ฝ่าบาทพระราชทานพิธีเสกสมรส เซียวเหวยหลิงจงใจพูดถึงอี่ซินหยางที่นั่งด้านซ้ายมือ เพราะเหลียนชิงเหวินนั้นนั่งอยู่ด้านขวามือ เนื่องจากตั้งแต่เข้ามาในหอสุราตระกูลอี่ เขาไม่เห็นท่าทีว่าจูหมิงเหยียนจะชายตาแลเหลียนชิงเหวินเลยสักครั้ง ใช่ เขาเหมาะสมที่สุดแล้ว ในบรรดาคนห้าตระกูล ข้าว่าเขาน่าจะว่าง่ายที่สุด หรือท่านเห็นว่าอย่างไร เออ ทรงหมายพระทัยในตัวเขา มิใช่เป็นเพราะชมชอบเขา เป็นการส่วนพระองค์หรือพะยะค่ะ ก็ใช่ แต่ข้าเพียงคิดว่า หากข้าแต่งเขาเข้าจวนแม่ทัพ เขาน่าจะอยู่กับเหย้า เฝ้ากับเรือนแทนข้าได้ เพราะข้าต้องไปออกรบ หมายความว่าอย่างไรพะยะค่ะ เหลียนชิงเหวินที่ใบหน้าเขียวคล้ำก้าวออกมา จูหมิงเยียนหมุนกาย มาเผชิญหน้า ทั้งยังถามคำถามที่ทำเอาแผนทั้งหมดพังทลายลง เจ้าเป็นใคร องค์หญิง เขาก็คือคุณชายเหลียน บุรุษที่ทรงหมายพระทัย จะเสกสมรสอย่างไรเล่าพะยะค่ะ อ้อ ท่านนั่นเอง ในยามที่จูหมิงเหยียนพูดประโยคนั้นออกมา โหลตงอี้ก็ก้าวเข้าไปพอดี ทั้งยังได้เห็นใบหน้าราวกับเป็นผู้บริสุทธิ์ของนาง รวมไปถึงใบหน้าเขียวคล้ำด้วยความโกรธเกรี้ยวของเหลียนชิงเหวิน เขาได้แต่ถอนหายใจก่อนจะเข้าไปไก่เกลี่ยด้วยตัวเอง กระทั่งทุกคนยอมให้ความร่วมมือโดยดี และกำลังจะหารือเรื่องต่อไป พวกเขาก็พบว่าแผนการที่แท้จริงต่อไปของศัตรูก็คือการสร้างความวุ่นวายให้เมืองฉางอัน โดยใช้ประมุขห้าตระกูลเป็นเครื่องมือ แล้วเรื่องอีเอ๋อเล่า เสียนชิงเย่เอ่ยถามด้วยความสงสัย นั่นเป็นแผนที่เกิดขึ้นในภายหลัง เขาพึงใจในตัวอีเอ๋อ จึงฉวยโอกาสที่ห้าตระกูลกำลังวุ่นวายลงมือ ข้าเองก็คิดไม่ถึง วันนั้นโชคดีที่เสียนหวนรอบคอบกว่าข้า หาไม่ข้าต้องเสียใจไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน โหลตงอี้ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก นางนอนหลับอยู่ในห้องด้านหลัง สองสามวันมานี้ นางไม่ใคร่จะได้หลับเต็มอิ่มนัก เมื่อครู่ข้าแวะไปดูนางมาแล้ว เห็นนางหลับสนิท จึงได้มาหาเจ้า เป็นเช่นนี้ แล้วท่านจะทำอย่างไรต่อไป สมควรทำอย่างไร ก็ทำอย่างนั้น ตอนนี้ห้าตระกูลร่วมมือกับองค์หญิงจูหมิงเหยียนลับๆ ไม่นานคงมีหลักฐานที่องค์ชายหกสมคบกับชาวหม่านหลัว ตอนนี้อะไรก็ยังไม่ชัดเจน เพราะเขารอคณะทูตที่มาจากหม่านหลัว ชิงหวนยอมช่วยเรื่องข่าวลือการเสกสมรส ดังนั้นแน่นอนว่าตอนนี้องค์ชายหกน่าจะให้คณะทูตเร่งเดินทางมายังฉางอันเร็วขึ้น คาดว่าอีกไม่ถึงสองวันกระมัง ท่านมาที่นี่ มีเรื่องจะกำชับข้าหรือ นั่นก็ส่วนหนึ่ง รีบว่ามาเถิด หลายวันนี้ ทางที่ดี หากไม่ใช่คฤหาสน์ตระกูลเซียน เจ้าและอีเอ๋อ ก็มาอยู่ที่ร้านเครื่องประดับแห่งนี้เถิด ที่นี่คนของข้ายังสามารถคุ้มกันเจ้ากับอีเอ๋อได้อย่างเต็มที่ ส่วนคฤหาสน์ตระกูลเซียน เซียนหวนกับชีหลิว รับปากข้าแล้วว่าจะปกป้องคุ้มครองพวกเจ้าทั้งสองเป็นอย่างดี แล้วท่านเล่า เรื่องที่กำลังทำจะต้องเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมาก ข้าจะดูแลตัวเองดีๆ ยังไม่แต่งตั้งเจ้าเข้าตระกูลโหล ไหนเลยจะยอมเป็นอะไรไปโดยง่าย โหลตงอี้เอ่ยจบ พลันหัวเราะในลำคอ พร้อมกับยื่นหน้าเข้าไปใกล้ หญิงสาวที่ก้มหน้างุด ใบหน้าแดงก่ำ ริมฝีปากเย้ายวนแดงเรื่อของนาง ดึงดูดความคิดทั้งหมดของเขาเอาไว้ กระทั่งรู้ตัวอีกที จุมพิตอ่อนโยน ก็ประทับลงไปเนิบนาน เย่เอ๋อ จันดวงน้อยในใจข้า เขากระซิบบอกนางเสียงเบา ข้าเริ่มจะไม่แน่ใจเสียแล้วว่า ที่แท้จริงแล้ว ชีวิตจิ้งจอกน้อยจอมเจ้าเล่ห์ของเจ้า เป็นของข้า หรือไม่แน่ว่าชีวิตทั้งหมดของข้าตอนนี้ ได้ยกให้เจ้าไปแล้วกันแน่ แม้จะขัดเขิน แต่นางกลับเงยหน้าขึ้นมองเขา ท่านยอมยกให้ข้าทั้งหมดจริงหรือ มือน้อยยกขึ้นมาทาบหน้าอกของเขา จ้องมองไปยังจุดที่นางสัมผัส จังหวะการเต้นของหัวใจที่แข็งแกร่งและมั่นคง ข้าเป็นคนโลภ หากอยากได้ ข้าก็อยากได้ทั้งหมด แต่ถ้าท่านให้ข้าทั้งหมดไม่ได้ ข้าก็ไม่ต้องการแล้ว โลภจริงๆเสียด้วย หญิงสาวค้อนเขาทีหนึ่ง หากอยากได้สิ่งใดจากข้า ข้าย่อมต้องการของที่มีค่าดุจเดียวกันมาแลก ข้าจะไม่ยอมทำการค้าขาดทุน ชายหนุ่มหัวเราะออกมาอย่างถูกใจ จิ้งจอกน้อย ก็ยังคงเป็นจิ้งจอกน้อย เวลานี้เป็นเวลาที่นางสมควรเขินอาย กระนั้นนางยังสามารถต่อรองออกมาได้หน้าตาเฉย แต่เขาก็ชอบที่นางเป็นเช่นนี้ มือน้อยๆ ยกขึ้นมาทาบข้างแก้มของโหลตงอี้ทั้งสองข้าง เลียนแบบในสิ่งที่เขาทำกับนาง นั่นก็คือแนบหน้าผากลงไปหา รับปากข้าว่าท่านจะกลับมาอย่างปลอดภัย ชายหนุ่มยิ้มให้นาง ได้ ข้ารับปากเจ้า รถม้าของตระกูลโหลกลับมาส่งโหลฟางอีและเสียนชิงเย่ก่อนยามโย ซึ่งในจังหวะเดียวกันนั้น เสียนชีหลิวก็กลับมาถึงคฤหาสน์พอดี เขามองทุกอย่างตรงหน้าด้วยดวงตาลึกล้ำ ร่างสูงยืนมองหญิงสาว สนทนากับต้าซื่อ ซึ่งเป็นคนสนิทของโหลตงอี้ ด้วยความรู้สึกหลากหลาย ใจหนึ่งสงสัยว่าโหลตงอี้มองเห็นสิ่งใดในตัวของเสียนชิงเย่ บางสิ่งที่เขามองไม่เห็น อีกใจก็ลังเล เพราะนางดูธรรมดามาก เสียจนเขาเองยังสับสน ตัวตนไหนกันแน่ คือตัวตนของนางจริงๆ เขาไม่อาจไม่ยอมรับว่าตอนนี้บางอย่างในตัวของหญิงสาว ดึงดูดให้เขาสนใจใคร่รู้ กระนั้นความรู้สึกคลุมเครือในคราแรกที่เขามองเห็นใบหน้ายิ้มแย้มของนางที่สระบัวของคฤหาสน์ก็ทำให้เขารู้สึกอึดอัด จนแทบจะหายใจไม่ออก เขารู้สึกเหมือนตัวเองพลาดอะไรบางอย่างไป บางอย่างที่สำคัญมาก พี่ชีหลิว เสียนชิงเย่และโหลฟางอี ย่อกายให้อีกฝ่าย ความจริงแล้ว โหลฟางอีไม่ค่อยจะชอบสายตาที่เสียนชีหลิวมองเสียนชิงเย่ กระนั้นเมื่ออีกฝ่ายแสดงเจตจำนงว่าต้องการสนทนากับหญิงสาว นางก็ไม่อาจรั้งอยู่ ได้แต่เดินตามจินเอ๋อเข้าไปด้านใน พี่ชีหลิว มีเรื่องอะไรจะสนทนากับข้าหรือเจ้าคะ ในขณะที่คนทั้งสองเดินทอดน่องมาตามทางเดินเข้าสู่ตัวคฤหาสน์ เสียนชิงเย่ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ มองดูคิ้วเข้มของอีกฝ่ายขมวดมุ่น นางก็ได้แต่คาดเดาว่าเขาคงมีเรื่องสำคัญ กระนั้นเดินมาได้สักระยะ เสียนชีหลิวที่มีท่าทีอึดอัด ก็ยังคงไม่เอ่ยวาจา เพียงเดินเคียงข้างนางไปเงียบๆ ได้ยินมาว่าเจ้าเข้าไปช่วยดูแลกิจการของตระกูลโหล เจ้าค่ะ เรื่องนี้ท่านป้าอนุญาตแล้ว เหตุใดโหลตงอี้จึงได้เลอะเลือนเช่นนี้ การค้าของเขามีมากมาย ยายจึงให้เจ้าที่เป็นสตรีเข้าไปดูแล ได้ยินดังนั้น เสียนชิงเย่พลันชะงัก นางหันไปมองใบหน้าเคร่งขรึมของเสียนชีหลิว แล้วรู้สึกถึงความโกรธของตัวเองที่แล่นขึ้นมาเป็นริ้วๆ ประโยคนี้ของเขาหมายความว่าอย่างไร พี่ชีหลิว ท่านหมายความว่าอย่างไร การค้าใหญ่โตเพียงนั้น สมควรเป็นบุรุษที่ต้องแบกรับ ไม่เหมาะกับสตรีเช่นเจ้า ข้าเห็นสมควรว่าเจ้าควรจะปฏิเสธ เพราะเจ้าคงเหน็ดเหนื่อยยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะเอ่ยจนจบประโยค เสียนชิงเย่พลันหยุดเดิน ทำให้เขาจำต้องหยุดเดิน และหมุนกายกลับมามองนาง สตรีเช่นข้าเป็นอย่างไร บุรุษเช่นท่านเป็นอย่างไร ชายหนุ่มมองเห็นดวงตาโกรธกรุ่นของนาง ที่เขาไม่เคยได้เห็น เสียนชีหลิวพันอ้าปากจะเอ่ยคำ แต่กระนั้นนางไหนเลยจะให้โอกาสเขา เพราะข้าเป็นสตรี ท่านจึงคิดว่าข้าไม่อาจทำได้กระมัง หากท่านตัดสินข้าโดยไม่รู้จักตัวตนของข้าสักนิด เช่นนั้นข้าก็ไม่มีสิ่งใดจะกล่าวอีก ข้ารู้ดีว่าห้าตระกูลล้วนแต่เป็นบุรุษที่ดูแลจัดการกิจการต่างๆ อีกทั้งยังหายากที่อิสตรีในตระกูลใหญ่จะลุกขึ้นมาทำการค้า แต่เรื่องทุกอย่างย่อมมีข้อยกเว้น แล้วข้าจะแสดงให้ท่านเห็นว่าข้อยกเว้นนั้นก็คือข้า กล่าวจบ นางก็หันหลังให้ชายหนุ่ม แล้วก้าวฉับๆเข้าไปด้านใน เสียนชีหลิวไม่เคยเห็นท่าทีแข็งกร้าวเช่นนี้ของเสียนชิงเย่ จึงถึงกับอ้าปากค้าง กล่าววาจาไม่ออกสักคำ มองตามแผ่นหลังยืดตรง และฝีเท้ามั่นคงของหญิงสาว เขาพลันรู้สึกว่า ไม่รู้จักนางเลยแม้แต่น้อย ประโยคอันแข็งกร้าว และถ้อยคำที่นางกล่าว แม้เขายอมรับว่าคิดเช่นนั้นอยู่หลายส่วน แต่เหตุผลที่ทำให้เขาตั้งใจสนทนากับนางนั้น หาใช่เรื่องที่เขาดูถูกว่าสตรีไม่อาจลุกขึ้นมาทำการค้าได้ไม่ ความจริง เขาเพียงแต่ไม่ใคร่จะชอบนัก ที่โหลตงอี้ทำราวกับนางคือคู่หมายของตน เพราะการกระทำของอีกฝ่ายทำให้ผู้คนเข้าใจผิด ในยามนี้ข่าวลือได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งฉางอันแล้ว ว่าเสียนชิงเย่ก็คือคู่หมายของโหลตงอี้ เนื่องจากการที่ชายหนุ่มให้นางตัดสินใจในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการรับโหลฟางอีเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลเสียน รวมไปถึงเรื่องราวในร้านแลกเงินและร้านเครื่องประดับตระกูลโหล หากแต่คำพูดของเขาที่เพิ่งจะกล่าวออกไปนั้น เขายังคงไม่เข้าใจว่านางไม่พอใจตรงที่ใด แต่ไหนแต่ไรมานางเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว ทั้งยังทำราวกับเป็นกระต่ายน้อยขี้ตกใจ ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตาผู้คน โหลตงอี้ให้นางดูแลกิจการใหญ่โตของตระกูลโหล เขาแค่ห่วงใยว่านางอาจเหน็ดเหนื่อยจนเกินไป และยิ่งกังวลว่านางอาจจะทำให้โหลตงอี้ไม่พอใจหากมีอะไรผิดพลาด คิดถึงท่าทีและคำพูดของหญิงสาวเมื่อครู่ เสียนชีหลิวพันมองไปยังทิศทางที่เสียนชิงเย่เดินหายลับไป
หรือว่าข้าจะไม่รู้จักนางจริงๆ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ